เมื่อเกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บรรเทาอาการปวดเมื่อยด้วยยาแคปซูลสมุนไพรตราคณิษฐาโอสถ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงผิวน้ำแร่น้ำนม เอ เอส ที วี ไฟโต ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม
ระบอบทักษิณที่โกงบ้านกินเมือง หวังจะใช้การเลือกตั้งฟอกตัวให้กลับมามีอำนาจใหม่ ขณะนี้หนทางนั้นตีบตันเสียแล้ว เลือกตั้งแล้วก็ยังไม่สามารถเปิดประชุมสภาครั้งแรกได้ภายใน สามสิบ วัน เลือกนายกก็ไม่ได้ ตอนนี้หลายฝ่ายเสนอผ่าทางตันเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตนี้แล้วค่ะ
เมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดว่าต้องเปิดสภาให้ได้ ภายใน สามสิบ วัน
ค่ะ
แล้วไม่สามารถจะเปิดได้ ถึงแม้ว่าจะมีบทบัญญัติว่าให้ คัดเลือกนายกรัฐมนตรีอีก ภายใน สามสิบ วันก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไม่สามารถเปิดสภาได้ก็ไม่มี โอกาสที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาได้
ค่ะ
แล้วถึงแม้ว่าจะมีทางออกว่าให้พยายามจัดการเลือกตั้ง ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันให้ได้
ค่ะ
ก็ตามแต่ว่าในสภาพการอย่างนี้มองเห็นแล้วว่าการเลือกตั้งนั้นจะไม่เกิดขึ้นและไม่สามารถจะจัดการได้
ค่ะ
แล้วในบรรยากาศความเป็นจริงของประเทศชาติที่กำลังแบ่งแยกอย่างรุนแรง มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น การเลือกตั้ง นอกจากจะทำไม่ได้แล้วเนี่ยยังไม่เหมาะสมด้วย
นายกรักษาการยังยื้อไม่ยอมลาออก อ้างแต่ว่าจำเป็นต้องอยู่เพื่อรักษาประชาธิปไตย แต่ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบใดๆ ในการบริหารราชการที่ผิดพลาดล้มเหลว เช่น กรณีทุจริตจำนำข้าว ซึ่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปช.เรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ในฐานะประธานกรรมการนโยบายข้าว รู้เห็นทั้งหมดของการทุจริต ก็ไม่ยอมไปรับทราบข้อกล่าวหา
อย่างน้อยมีสองสามเรื่องที่เป็นความล้มเหลวของรัฐบาลที่ไม่สามารถที่จะดูแลผลประโยชน์ได้ก็คืออันหนึ่งเนี่ย รัฐบาลอาจจะไม่ชอบธรรมเพราะว่า ไม่ยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็เป็นฐานของความไม่ชอบธรรมนำมาสู่การประท้วงคัดค้านชุมนุมอะไรต่างๆนี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองที่มันเป็นเฟล นะครับความล้มเหลวของรัฐบาลคือการแก้ปัญหาของชาวนา ซึ่งนี้เป็นข้อจำกัดของรัฐธรรมนูญด้วยตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งรัฐบาลก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ นำไปสู่การฆ่าตัวตายผูกคอตายของ ชาวนานะครับจำนวนหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลอันที่สามก็เป็นความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับที่ไม่สามารถที่จะสั่งหน่วยงานภายใต้บังคับบัญชานะครับที่เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาต่างๆได้ แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือว่ารัฐบาลล้มเหลวในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของประชาชน นะครับมีการระเบิดรายวันผู้บริสุทธิ์เด็กเสียชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาความล้มเหลวของรัฐบาลในการที่จะดูแลความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งเป็นเรื่องของ failed government นะครับ ส่วนที่สองคือ failed election เนี่ยนะครับการเลือกตั้งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ ก็มีความชัดเจนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะเป็นการขัดกับมาตราหนึ่งร้อยแปดนะครับซึ่งไม่ได้เป็นไปในวันเดียวกันทั่วประเทศนะครับพร้อมทั้งการเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งมาอยู่ภายหลังอะไรต่างๆซึ่งตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยบอกไว้บอกว่าภายหลังนะครับเลือกตั้งไปแล้วสามสิบวันเนี่ยจะต้องมีการเรียกประชุมสภา นะครับ ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างชัดประจักษ์ว่าการจะประชุมหลังจากสามสิบวันนั้นเกิดไม่ได้อย่างแน่นอน แล้วก็ที่ปัญหาที่ตามมา ยี่สิบแปดเขตจะยังไงอะไรต่างๆไงมีปัญหามากมาย เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงไม่บรรลุความมุ่งหมายตามเจตนาของ รัฐธรรมนูญที่จะมีผู้บริหารใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่บรรลุความมุ่งหมาย สองความล้มเหลวเนี่ย นะครับ มันจึงนำไปสู่ความจำเป็นที่เราต้องมีผู้บริหารใหม่
ขณะนี้หลายฝ่ายในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นักกฎหมาย และมวลมหาประชาชนกปปส.ไม่อาจปล่อยให้บ้านเมืองตกอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติ เป็นความทุกข์ระทมของผู้คนในขณะนี้ และไม่อาจคาดหมายได้ว่าเหตุการณ์จะพัฒนาบานปลายไปอย่างไร ความสูญเสียชีวิตผู้คนจะมีอีกจำนวนเท่าใด เหตุการณ์จะพัฒนาไปสู่จลาจลหรือสงครามกลางเมือง หรือจะไปถึงการแยกประเทศเป็นไทยเหนือไทยใต้ อย่างที่ระบอบทักษิณสั่งให้สมุนบริวารเสื้อแดงนปช.ออกมาปลุกปั่นยุยงให้บ้านเมืองแตกแยกในขณะนี้หรือไม่
ก็น่าจะถึงทางตันแล้วที่ว่าเราจะ ให้ประเทศดำรงอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้ การรักษาการก็คงต้องมีขอบเขตจำกัดถึงเวลาคือสิ้นสุดในวันที่สามมีนาคมนี้ ซึ่งทางออกในการแก้ปัญหาเหล่านี้เบ็ดเสร็จ ก็มีตามรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เป็นการแก้ไขนอกรัฐธรรมนูญ คือเป็นกระบวนการตามมาตราที่ระบุไว้ในมาตราเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญ อันนี้เนี่ยในในหลายๆเรื่องที่ให้ทำตาม ระเบียบประเพณีประชาธิปไตยที่ปฏิบัติกันมา
คือประเทศไม่สามารถที่จะติดหล่มอย่างนี้ไปได้นานนะครับจำเป็นที่จะต้องมีผู้บริหารใหม่ขึ้นมาภายใต้ความความล้มเหลวของสองเรื่องที่ว่าเนี่ยนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า ผู้บริหารใหม่จะมายังไง
สังคมไทยตกอยู่ในความดำมืด และนับวันยิ่งดำดิ่งลงทุกขณะ นักวิชาการนักกฎหมายที่ห่วงใยประเทศ ต่างมีข้อเสนอผ่าทางตันออกจากวิกฤตนี้ แต่ปัญหาคือผู้บริหารใหม่จะมาได้อย่างไร
ผมเองอยากจะเสนอแนวความคิดนี้ว่า หลังจากวันที่สามมีนาคมซึ่งชัดเจนว่าไม่สามารถจะเรียกประชุมสภาได้เนี่ย แต่ว่าเพื่อไม่ให้ประเทศติดลมกับปัญหานะครับที่เป็น failed government นะครับ failed election อย่างนี้ไปอีกยาวนานเนี่ย ผมคิดว่าสถาบันการเมืองที่เหลืออยู่บวกกับองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่มีอยู่เนี่ย น่าจะมาหารือวุฒิสภาจะเป็นแกนหลักในการที่จะเชิญประชุม อาจจะเชิญกกต.นะครับ มาร่วมหารืออาจจะเชิญผู้ตรวจการแผ่นดินมาร่วมหารืออาจจะเชิญทางกรรมการสิทธิ์นะครับมาร่วมหารือส่วนปปช.ถ้าเกรงว่ามันจะไปกระทบเกี่ยวโยงกับการชี้เรื่องทุจริต ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี สามสี่ องค์กรเนี่ยนะครับที่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นสถาบันการเมืองที่เหลืออยู่อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะ เอาองค์กรหรือสถาบันการเมืองที่เหลืออยู่เนี่ย นะครับมาแก้ปัญหานะครับสองความล้มเหลวอย่างที่ว่าเพื่อให้ประเทศมันเดินต่อไปได้
นักวิชาการมองว่า สี่ มีนาคมที่รัฐบาลรักษาการหมดไป มันไม่ใช่ภาวะสุญญากาศ แต่เป็นประเด็นว่าไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามความเป็นจริง ก็ให้สถาบันที่เหลืออยู่ โดยประธานวุฒิสภาหารือกันกับองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญที่เหลืออยู่ เพื่อหาทางออกให้ประเทศชาติ แต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ ประธานวุฒิสภาต้องพ้นตำแหน่ง เพราะหมดวาระจากการเลือกตั้ง จึงเหลือรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่แทน
ถ้าองค์กร สามสี่ องค์กรคุยกันวันที่สี่ก็เริ่มได้ถ้าจะคุยใช่ไหมเพราะมันเข้าเงื่อนไข สามสิบ วันหลังจาก หลังจาก เลือกตั้งแล้ว
สำหรับบทบาททหารที่จะมากู้วิกฤตครั้งนี้ ผบ.ทบ.บอกจะยึดตามกรอบรัฐธรรมนูญ แสดงว่าทหารไม่ออกมาปฏิวัติรัฐประหารแน่นอน
ผบ.ทบ.บอกว่าให้ดู ให้ดูอะไรให้ดูการแก้ปัญหาตามกรอบของรัฐธรรมนูญ ผมก็คิดว่านี่ก็เป็นกรอบรัฐธรรมนูญที่เหลืออยู่เพราะฉะนั้นฝ่ายทหารก็เป็นฝ่ายที่สนับสนุนให้มีกระบวนการแก้ปัญหาตามกรอบรัฐธรรมนูญนะครับเป็นฝ่ายสนับสนุน ซึ่งตรงนี้นะครับก็ อาจจะมีภาคประชาชนภาคต่างๆก็อาจจะสนับสนุนการทำหน้าที่ขององค์กรเหล่านี้นะครับให้ปลดล็อกออกจากวิกฤตที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆแนวทางที่สองก็อาจจะเป็นแนวทางที่ให้ ให้ประธานวุฒิสภาในฐานะประธานรัฐสภาเนี่ย เสนอเรื่องปัญหาในเรื่องนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยสิบสี่ นะครับ ครับเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ได้ช่วยวินิจฉัยเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะหาทางออก แนวที่สามก็คือเป็นแนวทางที่จะให้กกต กกต เป็นคนเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับในฐานะที่กกตเป็นคนจัดการการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็ การเสนอเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญของกกตก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง ที่เหลืออยู่มันจะทำได้หรือไม่ถ้าไม่ได้มันจะแก้วิกฤตยังไงอะไรต่างๆมันอาจจะตั้งประเด็นเพื่อให้ ให้ ให้ศาลนะครับได้ช่วยชี้ทางแนวทาง
เมื่อนายกไม่ยอมลาออกแม้ว่าจะปฏิวัติ ช่องนี้จึงปิดประตูตาย เพราะหากนายกลาออกก็ไม่จำเป็นต้องใช้แนวทางนี้ ตอนนี้จึงเกิดภาวะพิเศษคือ รัฐบาลล้มเหลว และเลือกตั้งล้มเหลว ที่ไม่มีบทบัญญัติรองรับในรัฐธรรมนูญ จึงต้องหาทางแก้ไขปัญหาโดยรวม เพื่อให้บ้านเมืองผ่านพ้นวิกฤต และเดินต่อไปได้ด้วยฐานความชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญ
คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องปล่อยให้ใครทำอย่างไร
ค่ะ
หรือยอมหรือไม่ยอม แต่มันเป็นเรื่องที่ระเบียบกระบวนการพิธีการ
ค่ะ
ที่ชอบธรรมและถูกต้อง
อืม
ควรจะต้องทำอย่างไร
คือส่วนใหญ่คนจะไปคิดว่ามันเป็นสุญญากาศโดยอัตโนมัติซึ่งผมคิดว่าในหลักกฎหมายมันไม่มี ในหลักกฎหมายความหมายคือว่าในภาวะปกติเนี่ย เขาไม่ต้องการให้อำนาจบริหารมันเป็นสุญญากาศมันสามารถที่จะต้องมีคนมาบริหารอันนี้คือหลักกฎหมาย เพราะฉะนั้นโดยโดยทั่วไปแล้วสุญญากาศมันไม่ได้เกิดขึ้น ง่ายๆนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่สุญญากาศมันมีเหมือนไม่มีอ่ะพูดง่ายๆเมื่อมันมีเหมือนไม่มีแต่ประโยชน์ของประเทศมันมันถูกทำลายลงเนี่ยมันไม่สามารถปล่อยให้ภาวะอย่างนี้มีเกิดขึ้นได้หรือไม่สามารถที่จะ ยอมรับสภาพนี้ให้ดำรงอยู่ได้จึงต้อง ดูองค์กรที่มันมีอยู่เนี่ยให้กลับมาทำหน้าที่และทำให้มีผู้บริหารใหม่ที่จะคุ้มครองประโยชน์สังคมโดยรวมได้นี่คือหลักหลักการตรงนี้ซึ่งไม่ใช่หลักการสุญญากาศแต่ว่าเป็นหลักการ เพื่อที่จะทำให้มีผู้ที่จะมาคุ้มครองประโยชน์ของสังคมโดยรวมได้
ความรุนแรงในขณะนี้รัฐบาลไม่สามารถจัดการได้ การทิ้งระเบิดรายวันใส่เวทีชุมนุมสังหารผู้คนบาดเจ็บมากมาย แม้แต่เด็กเล็กที่ไร้เดียงสาไม่รู้อิโหนอิเหน่พลอยมารับเคราะห์กรรม
คือในเรื่องความไม่ชอบธรรมและความผิด ทั้งหลายแหล่ที่รัฐบาลนี้ได้ทำตลอดมา
ค่ะ
ตั้งแต่ ขัดทำผิดตามที่ศาลรัฐธรรมนูญออกมาตัดสินในเรื่องพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญในเรื่องพระราชบัญญัติเงินกู้ทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังแสดงการไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นี่มันเป็นความผิดที่
อืม
ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วมาถึงเรื่องของการทุจริต
จำลอง
การสร้างความเดือดร้อนการ ออกเอ่อตั้งพระราชบัญญัติออกพระราชบัญญัติฉุกเฉินพระกำหนดฉุกเฉิน แล้วก็สร้างความไม่ปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน มันเป็นความล้มเหลวของรัฐบาล รักษาการนี้ตลอดมา ฉะนั้น มันก็หมดความชอบธรรม ทั้งด้านการเมืองแล้วก็ด้านกฎหมาย
ผู้คนเสียชีวิตและบาดเจ็บ นับแต่การชุมนุมขับไล่ระบอบทักษิณมากว่า สี่ เดือน มีผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบ คน บาดเจ็บกว่า เจ็ดร้อย คน แต่รัฐบาลไม่สามารถตามจับคนร้ายที่ก่อเหตุได้เลย ทั้งที่มีภาพปรากฏจากโทรทัศน์วงจรปิด และสื่อมวลชนถ่ายไว้ได้ บางครั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ลงมือกระทำร่วมกับชายชุดดำนปชเสื้อแดง
ก็จำเป็นต้องปฏิรูปเพราะว่า โดยสภาพความเป็นจริงแล้วและสภาพความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่แล้วเขาต้องการให้ปฏิรูปเพราะไม่ไม่ปฏิรูปต่อไปเนี่ยบ้านเมืองมันก็จะ เหลวแหลกถึงขั้นล้มเหลว
คงจะได้รัฐบาลใหม่ของประชาชนไม่นานนี้แหละค่ะ ถ้าหากทุกฝ่ายร่วมมือกัน และก็ได้ทำหน้าที่ของตนอย่างสมภาคภูมิ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ